วันนี้ลีน่าจังก็เป็นไงล่ะ ฮะไปยืนอยู่หน้าโรงพัก ไอ้สอนอ อะไรวะพญาไท ซื้อข้าวมันไก่ไปแจกนักข่าวไม่มีใครกล้ากินเลย นะครับไม่รู้เขากลัวว่าวางยาพิษหรือเปล่านะครับนะ ร้องไห้ด้วยหัวเราะด้วยสาปแช่งด้วย นะ นะครับก็พูดถึงพี่เดย์ด้วยเขาไม่ได้ว่าอะไรแล้วครับ เราก็ให้อภัยคนทุกคนนะพี่ลีน่าแกก็อาจจะมีความป่วยมีอะไรอยู่บ้าง นะครับนะ ก็ว่ากันไปนะครับก็บอกให้ไปขอโทษหน้าโรงพักก็ขอโทษเสร็จก็ไปแจ้งความเขา นะด่าพี่เดย์ด้วยนะไม่เป็นไรไม่โกรธแล้วครับปล่อยกันนะ นะผมกับ พี่ลีน่าเนี่ย ด่าทอกันยังไงก็ไม่โกรธหรอกครับเราก็เป็นเพื่อนฝูงกันเคารพซึ่งกันและกัน แกก็เป็นคนปากอย่างนั้นแหละ จะเรียกว่าอะไรปากหมาปากแมวหรือเปล่าหรือเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ไม่อยากจะเรียกปล่อยไว้ ผมไม่เคยโกรธอะไรแกละแกก็เป็นคนปากดีปากแจ๋ว นะครับอุตส่าห์ทำตัวเป็นตัวกลางจะช่วยดู เจรจาหนุ่มกรรชัยเผื่อเขาจะไม่ฟ้องไม่ร้องอะไรบ้าง ก็ดันไปอะไร ขอโทษเรื่องเดียวเรื่องเงินหนึ่งล้านกับสองแสนเนี่ยไอ้เรื่องที่ไป ต่อว่าครอบครัวอะไรสาบช่งสาบแช่งไม่ขอโทษเขาความจริงขอโทษเขาก็จบแล้ว ผมจะได้เป็นคนกลางไปคุยให้จะได้จบ นะอืม นะสำนึกจริงหรือเปล่านะครับอืมส่วนผมไม่ถือสาแต่กรรชัยเขาก็ยังเอาเรื่องเอาราวอยู่นะครับนะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเรื่องของ นะครับ คุณลีน่าจังนะฮะ ครับใครอยากจะ สอบถามอะไรเรื่องลีน่าจังก็ถาม แต่อย่าไปถามนะว่าทำไมเขาเป็นอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า เอ่อทำไม คุณลีน่าเป็นแบบนั้น นะครับอาจจะเป็นอาการป่วยนะเท่าที่คุยก็มีหลายโรคหลายอะไรอยู่ แล้วก็ความชราด้วย แล้วก็เป็นคนปากแจ๋วปากดีด้วยหลายอย่างนะครับอารมณ์ก็หลากหลายนะ อืม นะเอ่ออารมณ์ไม่ปกติใช่ใช่ใช่เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็สาปแช่ง เดี๋ยวก็ขอโทษผมก็งงนะไม่รู้ว่าแกอะไรยังไงกันแน่ นะครับอืมบางคนบอกอะไรเอามันให้หนักเลยปากดีนักอืมก็ว่าไปนะครับ พี่เดย์ออกมาพูดเดี๋ยวความดันขึ้นอีกไม่ไม่มีอะไรแกก็นั่งฟังอยู่แกเป็น เอฟ ซี พี่เดย์อยู่ นะครับอืม เป็นโรคซึมเศร้าไบโพล่าหรือเปล่าครับ เราไม่รู้เหมือนกันก็เป็นอะไรหลายโรคนะแกก็บอกว่าแกโดนด่าจนซึมเศร้า นะแต่เห็นเวลาแกด่านี่แม่งไม่เหมือนคนซึมเศร้านะ นะบางคนบอกเหมือนคนบ้าบ้าง บางคนบอกเหมือนคนเมาบ้างแล้วแต่นะฮะคือแต่ละคนมันไม่แน่นอนอ่ะ แกเล่าให้ฟังว่าชีวิตแกต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับนะแล้วก็ นะครับอยู่ตึกราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบล้าน แกแกก็พูดอยู่นั่นความจริงไม่ขายขายไปก็จบนะหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านแล้วก็เลิกเลิกไลฟ์สด เดินทางเที่ยวต่างประเทศเพราะอายุต้องหกสิบห้าแล้ว ของผมนี่หกสิบเอ็ดเนี่ยผมก็เดินทางเที่ยวทั่วโลกฮะ นะครับอย่างเดือนหน้าเนี่ยเจ็ดวันแรกก็ไปญี่ปุ่นเจ็ดวันสุดท้ายของเดือนน่าจะประมาณที่ยี่สิบห้าเป็นต้นไปก็ไปประเทศจีนก็ไปเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจไปกับนักธุรกิจพักพวกกัน นะไปกับพวกนักธุรกิจนะครับอย่างพรุ่งนี้ก็ไปกับนักธุรกิจก็ประมาณสักร้อยคน นะครับเจ้าของกิจการก็ไปเที่ยวไปพักผ่อนกัน นะ ไปดูประเทศเขาเจริญไหมประเทศเราทำไมไม่เจริญไปดูนายกของเขาที่โอ๊ยทำไมฉลาดจังกลับมาดูประเทศเราเป็นไงเออถามอะไรก็ไม่ตอบมีอะไรก็ถามกระทรวงการคลัง มีอะไรก็ถามกระทรวงยุติธรรม จนฝรั่ง คนต่างประเทศเขาถามว่าเราจะมีนายกไว้ทำไมนะ น้ำท่วมอ่ะไปถามอนุทิน นะครับกลับลำแก้ไขรัฐธรรมนูญล่ะถามอนุทินไปอืมนะครับนะ นะครับเรื่องอะไรล่ะครับ พาณิชย์ไปถามภูมิธรรมนู่นอะไรต่างๆนะครับ นายกเราก็จะเป็นนายกที่แบบตอบคำถามไม่ได้ สมัยก่อนก็โดนด่าโดนแซวว่าอะไรดูโพยตอนนี้ตอนนี้ไปไม่ต้องดูโพยละ เรตติ้งมาอันดับหนึ่งแล้วอันนี้ต้องยอมรับเขานะเรตติ้งมาอันดับหนึ่งแล้ว นะครับเพราะอะไรเพราะแจกเงิน นักข่าวถามเอาเงินที่ไหนมาแจกเงินภาษีภาษีใครภาษีกูนี่แหละนะครับ นะครับเพราะตอนนี้ก็เรตติ้งดีนะ นายกอิงนะฮะก็เพราะอะไรแจกตังค์ ใครๆก็ชอบนะแจกตังค์ นะพอแจกตังค์ปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องบอกอุ้ยดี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 สมัยหน้าเลือกอีกนะสมัยหน้าแจกเท่าไหร่แสนนึงไปเลย เอาที่ไหนแจกอะกู้เขามาแจกนะครับสังคมไทยก็เรียกประชานิยม นะการแจกเงินก็ทำให้คนนิยมแต่นิยมระยะสั้น ได้มาหมื่นบางคนก็ซื้อเหล้าซื้อเบียร์บางคนก็ไปใช้หนี้บางคนก็ไปซื้อข้าวสารก็หลากหลายกันนะครับ หลากหลายกันนะครับถามว่าแจกเงิน นะคนชอบไหมชอบ นะใครเอาเงินมาแจกชอบหมดอ่ะ นะครับชอบหมด นะครับแต่หลังจากนี้ก็ต้องใช้หนี้นะครับนะก็แล้วแต่ใครชอบก็ชอบนะรัฐบาลวิจารณ์ได้ หน้าม้าพวกรับจ้างเชียร์รัฐบาลอย่ามาแซะผมอย่ามาแซะสิทธิชัยหยุ่นนะครับเพราะในเมื่อรัฐบาล ระบอบประชาธิปไตย นะพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะอะไรวิจารณ์ได้ นะครับเนี่ยเนี่ยเชียงรายเนี่ยผมอยากจะพูดทุกวันเลยนะ ดินโคลนเต็มบ้านเต็มเมืองเลยไม่มีทางแก้รถก็ไม่พอแบ็คโฮก็ไม่พอเงินก็ไม่พอคนงานก็ไม่พอช่วยเหลือเขา เนี่ยบ้านที่โคลนเนี่ยลำบาก นะพี่น้องเชียงรายบอกมาลำบากมากพี่เดพูดให้ผมหน่อยครับผมก็ขออนุญาตพูดแทนพี่น้องชาวเชียงรายลำบากมากครับโคลนเต็มบ้านเต็มเมืองและเสร็จแล้ว พอฝนเลิกตกมันเริ่มแห้งแห้งแล้วจากโคลนกลายเป็นเหมือนหิน นะก็เสียหายหนักจะเข้าบ้านยังไงนะ โคลนจากน้ำกลายเป็นเหมือนหินเลยครับนะครับทำไงรัฐบาลมีทางแก้ไขไม่มีงบประมาณมีไหมไม่มี ทุกวันเนี่ยนะครับก็ต้องอาศัยก็ต้องไปจ้างแบ็คโฮบ้างใครมีตังก็ไปจ้างใครไม่มีก็ไปรอดูอาสาสมัครเขาก็ช่วยเหลือกันเองเพราะฉะนั้นงบประมาณรัฐบาลยังไม่เพียงพอ นะครับเรื่องโคลนนี่หนักมากนะครับฝากด้วยนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับอืมนะว่ากันไปนะครับ จุกรูจุกรูนะสบายสบายกันนะครับ คิดอย่างไงกับคุณสนธิ จะลงถนนเป็นครั้งสุดท้ายน่าจะต่อต้าน อะไรต่างด้าวครับ ก็ตามสบายครับใครจะลงถนนลงทะเลอะไรก็ตามสบายแล้ว นะแต่ถามว่าผมจะลงไหมผมไม่ลงนะครับ จะลงทำไมถนน นะครับยุคนี้นะครับประท้วงเนี่ยผ่านมือถือนี่ดีที่สุดครับ นะครับไม่ต้องนะเดี๋ยวนี้ประท้วงไม่จำเป็นต้องไปลงถนนนะครับ การลงถนนเนี่ยบางสั่งบางสิ่งว่าไปเริ่มต้นปุ๊บ นะแล้วก็เกิดความวุ่นวายวุ่นวายปุ๊บอะไรทหารปฏิวัติ ปฏิวัติเสร็จแล้วแบ่งกันคนละครึ่ง มึงไปเดินขบวนกูปฏิวัติอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า นะครับสังเกตเวลาเขามีการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยไอ้พวกที่เดินถนนปุ๊บก็ได้ตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีบ้างเป็นอะไรบ้าง มันเหมือนกับเราแบ่งหน้าที่กันทำหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะผมดูจากที่ผ่านมาเนี่ย พวกที่ลงถนนแล้วก็พลเอกประยุทธ์ปฏิวัติปุ๊บก็ได้เป็นรัฐมนตรีกัน นะนะครับพวกคุณสุเทพก็ได้ดิบได้ดีกันไปหมดอะ ประยุทธ์ยึดอำนาจเสร็จก็พวกที่เดินถนนก็ได้ดิบได้ดีคดีความต่างๆก็หลุดหมดนะครับจนหลายคนก็บอกว่าเอ้ยมึงไปลงถนนก่อนนะพอลงถนนเสร็จดูท่าทางมันจะวุ่นวายแล้วเป็นไงผมปฏิวัติเอง นะครับปฏิวัตินี่ใช้เงินส่วนตัวไม่ใช่หรอกครับผมใช้แหละใช้เงินภาษีครับก็ใช้รถถังก็ของหลวง ปืนใหญ่ก็ของหลวงทหารก็ของหลวงลงทุนต่ำนะ นะครับแค่เรามีตำแหน่งปุ๊บเนี่ยถึงเวลาพอใครประท้วงกันดูท่าทางจะยิงกันอะไรเรียบร้อยก็เป็นไงปฏิวัติยึดอำนาจยึดมาก็เป็นไงแบ่งกัน ถึงเวลาแถลงนักการเมืองทะเลาะกัน นะครับนักการเมืองทะเลาะกันมีการทุจริตคอร์รัปชันจำเป็นต้องรักษาผลประโยชน์ของประชาชนไว้ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จุกรู หลังจากนั้นก็โยกย้ายข้าราชการใครพวกกูก็มีอำนาจนะครับกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ก็ไปแล้วก็เป็นไงฉีกรัฐธรรมนูญ ฉีกรัฐธรรมนูญก็ร่างใหม่ร่างรัฐธรรมนูญนั้นเป็นประโยชน์กับตัวกูเอง นะอยู่ที่ว่ากูอยากจะอยู่นานไหม ถ้าอยากอยู่นานมากก็ นะนะครับเรียกมีชัยมามีชัยมือร่างรัฐธรรมนูญจัดการหน่อย ผมอยากอยู่นานๆเอาแบบสองสมัยรวดสมัยละสี่ปีก็ไปเลือกสวพรรคพวกตัวเองไว้ ให้มีระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งสักห้าปีเพราะการเลือกตั้งมันสี่ปีเพิ่มไปปี ดังนั้นอยู่ไปไงแปดปีสบายๆยึดอำนาจทีอยู่แปดปี นะครับกว่าจะร่างรัฐธรรมนูญเสร็จก็ไปอีกสองปีเป็นสิบปีเพราะฉะนั้นยึดอำนาจทีอยู่สิบปีถอยหลังเข้าคลองไปอีกสิบปีอันนี้ก็คือบรรยากาศการเมืองแบบไทยๆคนไทยชอบ นะไม่ได้สนใจละสิบปียึดอำนาจสิบปียึดอำนาจ อ้างนักการเมืองทะเลาะกันมีการทุจริตคอร์รัปชันปรากฏทหารยึดอำนาจมามีการทุจริตคอร์รัปชันไหมครับก็เต็มบ้านเต็มเมืองเพียงแต่เปลี่ยนจาก นักการเมืองชุดเดิมทุจริตคอร์รัปชันก็เปลี่ยนเป็นพวกคณะปฏิวัติคอร์รัปชันหรือเปล่านะพี่น้องประชาชนก็แค่สงสัยก็แค่นั้นนะก็คุยสบายๆนะครับการบ้านการเมืองมันเป็นบุคลิกของพี่เด